โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับโอ CrazyBearTV กันอีกแล้วนะครับ กับเกม Summonner War นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็เป็นคลิปเหมือนคล้ายๆมาขอบคุณพี่ two noobs นะครับหรือพี่อูนั่นเองนะครับ ก็เป็นไอดอลของ เกม Summonner War คนหนึ่งแหละที่ ให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็มาเปิดสกอร์ แล้วก็ให้ดูคอนเทนต์อะไรสนุกๆนะครับพี่ก็ขอบคุณมากที่มาช่วยเปิดใน ไอ ดี ผมให้นะ แล้วก็ขอบคุณที่ หาตัวซ้ำให้ผมเยอะมาก <laughs> เปิดกี่ทีก็ซ้ำนะครับ แต่อย่างน้อยก็ยังมีตัวหนึ่งนะ ที่ โอเคครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ที่ผมก็อยากได้อยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวโชว์ให้ดูกันละกัน ตัวนี้เองครับผมก็ไลก้านะครับ ก็คือ ดี เค ไฟ นี่ครับ ก็ยังไม่มีนะ ไอ ดี ผมตัวนี้ แล้วก็จะมีเปิดอีก จริงๆผมได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็ประมาณ ห้าตัวนะ ก็เดี๋ยวผมขอตัดไปช่วง ที่พี่ทูนูเขาเปิดแล้วกัน ผมทำเป็นไฮไลท์ไว้ให้นะครับผม ก็เดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับ มาโอเคครับก็ตัดเป็นคลิปเล็กๆนะครับผมก็ไม่ได้ผมขออนุญาตพี่เขามาแล้วนะการที่เอา ช่วงที่ที่เขาไลฟ์นะครับมาตัดลงในช่องผมเองนะก็อย่างที่เห็นนะครับผมอยากให้คุณผู้ดูนะครับสังเกตว่า แต่ละครั้งที่ผมเปิดได้ห้าดาว นะครับหรือว่าให้พี่เปิดให้เขาได้ห้าดาวผมจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่ซ้ำธาตุกันเลยนะเอง นั่นก็คือ ไอเซตนี้ครับ คือไอ้สามตัวเนี้ย มันอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบอะครับว่า คือผมมีหมดเลยทุกตัวตั้งแต่ที่ผมได้คู่ตั้งแต่ ดี เค ไฟก็คือล่มลมนะครับล่มลมเสร็จปั๊บ ผมกดเอา ดี เค ไฟมาเปิดมาได้ล่มเอ้ยล่มไฟก่อนแล้วมาล่มลมนะครับแล้วต่อมาผมก็ไปเอาล่มน้ำมาอีกโอ้โหแบบ จะอะไรครับจะรักผมอะไรกันนักหนาครับตระกูลล่มเนี่ยครับคือผมมีครบแล้วนะครับสามธาตุ โอเคครับก็ไม่เป็นไรยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งพี่พี่อูขอบคุณมากครับที่มาเปิดให้เดี๋ยววันไหนผม เก็บใหม่นะแล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิด ให้พี่เปิดอีกทีนึงแล้วกันเพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษของผมอ่ะก็วันเกิดผมด้วยก็ขอบคุณจริงๆที่มาเปิดให้นะครับแล้วก็วันนี้ก็คือต้องขอบคุณอีกเรื่องนึงที่ว่า <laughs> มันยังเหลือ เศษที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็คือ มันซ้ำจน ต้องแบบเปิดมาได้ห้าดาวคู่ซ้ำผมเปลี่ยนเป็นแลกปีกซับแล้วก็แลกปีกเสร็จมาซ้ำซ้ำอีกรอบหนึ่งแลกปีกปีกเสร็จมาซ้ำอีกรอบหนึ่งจนแบบ พี่อูบอกว่าเดี๋ยวมันจะนานไปนะน้อง <laughs> จนบอกว่าให้ให้ผมเก็บมาเปิดเองต่อนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายที่ผมไปแลกก็คือเอา เออ ตัวไหนวะสายฟ้าวะ นี่ตัวสุดท้ายก็คือโอดินโอดิน ตัวโอดิน ลมเนี่ยครับที่ผมก็ซ้ำเหมือนกันนะแล้วผมเอาโอดินเป็นแรกมาเป็นปีกมานะครับก็ เรียบร้อยแล้วก็ไปฟาร์มมาสักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่าจะเอา ดี เค ไฟตัวนี้ครับที่ได้มาตั้งแต่ต้นเอาขึ้นหกดาวนะครับ เพราะว่าไปฟาร์มมาด้วยแหละนะครับก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอทำสูตรที่ผมทำบ่อยๆก็คือเอาเวขึ้นหกดาวแล้วผมเปิดอีกหกใบเลย ดูดิว่ามันจะได้ไหมก็สูตรนี้ต้องใช้นะครับสี่ดาวแม็กสามตัวสี่ห้าตัว มีหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ตัวสี่ดาวไม่แม็กพี่ ตัววะ สี่สี่ห้ายี่สิบยี่สิบตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองขาดอีกแปดตัว เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ทำทำให้มันมีก่อนนะครับขาดอีกตั้งแปดตัวไม่เยอะจังวะ อ่ะเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ มาโอเคครับผมก็ ทำตัววัตถุดิบที่ต้องใช้ทำการทำสูตรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อย่างแรกเลยครับผมก็ไป channel ที่ผม ชอบที่สุดก็คือแปด หกหกเอ้ยไม่ใช่แปดหกหกสิแปดเก้าเก้าสี่นะครับ เป็นเลขที่ผมใช้ประจำในการ ที่จะไป summon อยู่แล้วนะครับผม นะโอเคครับถ้าผมฝากนิดนึงยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมนะแล้วก็ ไป กดไลค์กดแชร์ช่องพี่ two noobs ด้วยนะครับผมยังไงก็พี่เขาเป็นคน นะในการแบบ present หรือมีการโฆษณาให้ช่องผมผมก็จะคืนให้เขาด้วยนะครับโดยการ ไปฝากไปดูนะครับผมไปดูตัวตัวเต็มก็ได้นะครับเดี๋ยวผมมีลิงก์ ที่จะเข้าไปดูตัวเต็มได้ในช่องผมครับจากข้างล่างนี้นะนะเข้าไปดูได้แล้วครับอย่าลืมมีกดไลค์กดแชร์ช่องพี่เขาด้วยนะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ แรกมาก่อนนะครับก็ วัตถุดิบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับมาไป ปึ๊บ หนึ่งอ่ะ เบสขึ้นมาก่อนห้าดาวตัวที่สอง อ่ะ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวสุดท้ายตัวที่ห้าแล้ว หนึ่งสองสามสี่ครบแล้วครับ มา ตอนนั้นผมขอกิน skill ก่อน ไล่พลังไล่พลังก่อน ปึ๊บ อ่าได้พลังบวกมาครับ skill สองบวกเพิ่มเข้ามาแล้ว โอเค เรียบร้อยครับผมนับหนึ่งสองสามไป เรียบร้อยครับผมขึ้นหกดาวแล้ว อ่ะไลก้าหกดาวมาแล้วก็ ดีมาครับผมเรียบร้อย ครบไหมดูสิ อ่า ขึ้นหกดาวเรียบร้อยนะครับมีอะไรอะไรไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย โอเคไม่เป็นไรครับผม ยังไงก็ตัวที่ผมต้องการวันนี้ที่พี่ผมบอกพี่เขาไว้นะครับ นกแก้วน้ำ มังกรลม แล้วก็ ไฟ อืมอืม แต่ตัวนี้ดีครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ใช้ใน arena ดีมากนะครับ ก็ ยังไม่ใช่ที่ต้องการคือมีแล้วตัวที่ สองไป มีปีกอยู่ cutscene ขึ้น cutscene ขึ้น cutscene cutscene ปีกมาครับ ไม่ใช่ปีกของอาร์ตมันปีกของฮอลัส โอ้ยผมขอข้ามหนึ่ง ข้ามสักทีหนึ่ง อ้าวเฮ้ยผ่าด้วย ผ่าด้วย โอ้พินลมเอ้ยพินไฟ ใช่ดิ เอพินคิดเออนั่นแหละผมเรียกเป็นพินแล้วกัน ผมผ่าครับรวมมาขออีกทีนึง โอเค ขั้นไปแล้วเรียบร้อย มาเต๋า ขึ้นมาตีนมา ปีกปีกปีกมาปีก ไอ้ปีก โอ้ย นี่มาว่ะ ค้างด้วยครับรอแป๊บนึงฮะ ยังค้างอยู่ครับจอผมยังค้างอยู่ โอเคกลับมาละ อีกจังหวะนิดนึงครับเปิดที่เผลอ โอ้โห มาไหมวะเนี่ยขั้นหลายตัวแล้วเนี่ยขั้นจนไม่เหลือเพชรที่ผมจะขั้นแล้ว อ่ะสุดท้าย ขั้นไป ฮัก ฮัก อ้าวมา เอ้ย อือหือ ได้เอ็ดน้ำนะครับผมต้องใช้ได้เอ็ดลมเลย ครับสุดท้ายครับผมภาวนาให้มันขึ้น cutscene ทีเถอะนะ cutscene มาแหละผมแลกปีกมาเนี่ย ทำไมมันไม่มาครับ ซีน cutscene ขึ้น cutscene ขึ้น cutscene ขึ้น ไม่ขึ้น หมดจริงๆ สูตรแล้ว แล้วก็หมดตัว ครับโอเคครับผมก็ไม่เป็นไรครับก็วันนี้ก็สนุกสนานกับการดูพี่เขาเปิด ไอ ดี ผมให้นะก็ถือว่าคุ้มค่าแล้ว ไม่เป็นไรครับก็ได้ เก็บมาราวๆกี่เดือนวะถ้าประมาณ สาม เกือบเกือบสี่เดือนนะครับประมาณสามเดือนนะ ไอ ดี ทั้งหมดนี้ก็ ไม่เป็นไรครับ ว่า ดีดีกว่าได้ได้ตัวที่ไม่ได้ใช้งานนะแต่รายการนี้คือผมได้ใช้งานแน่นอนครับผมโอเคครับผมฝากขอบคุณ อูมากๆครับผมพี่ทูนุเรานะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมยังไงก็อยากจะดันให้ถึง หนึ่งพัน ซับก่อนนะครับผมครับผมอีกยาวไกลนะครับแต่ก็ไม่ละความพยายามครับก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย